สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องคนรักพระเครื่องทุกท่านนะครับ วันนี้ร้านเฮงๆพระเครื่องได้มีพระบ้านๆมาแบ่งปันนะครับ ท่านใดสนใจโทร 082-189-1220 นะครับ ID Line ก็ 082-189-1220 เช่นกันนะครับ ทางร้านเราบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มไม่ว่าจะโอนหรือเก็บปลายทางนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาด EP ต่อๆไปนะ และเพื่อเป็นกำลังใจให้ร้านเฮงๆด้วยนะครับผม วันนี้มาพบกับรายการที่ 1 กันเลยนะครับ รายการที่ 1 เป็นหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะ หลวงปู่ไข่ วัดเชิงเลนเก่าๆสวยๆเดิมๆกันเลยนะพี่อุ้ย <coughs> ครับหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลน เนื้อกระไหลทอง สวยๆเดิมๆเลย หลังเรียบๆมีรอยจานนะพี่นะเป็นหูเชื่อมนะเป็นรุ่นนี้เป็นหูเชื่อม เก่าๆสวยๆเดิมๆเลยนะพี่นะ เก่าๆสวยๆเลย นี่ หลวงปู่ไข่วัดเชิงเลน สวยๆเดิมๆเลยฮะนี่ฮะ วันนี้เป็นรายการพิเศษนะครับองค์ละ400 บาทนะองค์ละ400 บาทนะพี่นะ3 องค์ 1,000 บาทเลยพี่3 องค์ 1,000 บาทนะฮะตอนนี้เป็นหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะหลวงพ่อแดง วัดเขาบันไดอิฐเก่าๆสวยๆเลยพี่นี่2503อ่ะ เป็นเหรียญลมดำนะหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐแต่นี่รุ่น2นะพี่รุ่น2มีด้านหลังเป็นขนแมวนะพี่นะเห็นไหมนี่ ขนแมวนะสวยๆเลยนะพี่นะนี่เก่าๆสวยๆเลยพี่ วันนี้เรามาจัดโปรโมชั่นกันอีกรอบหนึ่งนะพี่นะอีกรอบหนึ่งเหรียญละ400 บาทพี่400 บาท3เหรียญ 1,000 บาทนะต่อมาเป็นเหรียญที่3นะเหรียญที่3เป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยวัดคงคารามนะหลวงพ่อฉุยวัดคงคารามนะ เก่าๆสวยๆเลยพี่นี่2 2 4 6 5นะฮะเก่าๆสวยๆหลวงพ่อฉุยวัด คงคารามขอบกระบอกนะฮะหลังเป็นบล็อกโมมีไส้นะพี่นะหูเชื่อมห่วงเชื่อม สวยๆเดิมๆกันเลยพี่นะหลวงพ่อฉุยวัดคงคารามนะ ต่อมาฮะต่อมาเป็นหลวงพ่อแก้ววัดสามเรือนนะหลวงพ่อแก้ววัดสามเรือน2494นะสวยๆเดิมๆเลยพี่ สวยๆเดิมๆเลยหลวงพ่อแก้ววัดสามเรือนนะพี่นะนี่ หลังยันสวยๆเลยเนื้อทองแดงนะ เก่าๆเดิมๆกันเลยนะพี่นะนี่400 บาทพี่400 บาท 400 บาทพอพี่3 เหรียญ 1,000 บาทนะเรามาเป็นเหรียญหลวงพ่อเกิดวัดสะพานนะพี่นะ หลวงพ่อเกิดวัดสะพานนะนี่ เก่าๆสวยๆเนื้อทองแดงนะดูเม็ดไข่ปลาคมๆเลย สวยๆเดิมๆเลยดูนี่ดูขอบฮะขอบตัดสวยๆเลยพี่ ดูหลังยันนะสวยๆหลังยันคมชัดเลยพี่เป็นเหรียญเก่าๆเดิมๆกันเลยนะพี่นะ เก่าๆเดิมๆกันเลย นี่ฮะ หลวงพ่อเกิดวัดสะพาน400 บาทนะพี่นะนี่400 บาทต่อมาเป็นเหรียญเจ้าตากสินนะฮะเหรียญพระเจ้าตากสินมหาราช นี่ ค่ายตากสินจันทบุรีนะฮะต่อโค้ดพี่เห็นไหม ต่อโค้ดต่อสอเก่าๆสวยๆเลยพี่นี่อยู่ในเลี่ยมกรอบพลาสติกอย่างดีเลยปี18ใช่ไหมนะ ปี18สวยๆเดิมๆกันเลย สวยๆเดิมๆกันเลย เจ้าตากสินมหาราช สวยๆเก่าๆ400 บาทพี่ต่อมาเป็น เสมาหัวโตและหลวงปู่ทวดหลังหลวงปู่ทิมวัดช้างให้กระไหลทองเสมาหัวโตละ นี่เสมาหัวโตเหยียบน้ำทะเลจืดวัดช้างให้นะเก่าๆสวยๆเลยพี่ดูนี่ สวยๆเดิมๆเลย นี่ผมขอ400 บาทพี่400 บาทเนาะต่อมา เป็นหลวงพ่อรอด พระอุปัชฌาย์รอดวัดคลองเขื่อนนะพี่นะ2482นี่พระอุปัชฌาย์รอดสระอุขึ้นขอบเลยนะชนขอบเลยพี่สวยๆเดิมๆเลยพระอุปัชฌาย์รอดนะ เก่าๆสวยๆเลยพี่นี่ เก่าๆสวยๆเดิมๆกันเลย นี่ครับพระอุปัชฌาย์รอด พระอุปัชฌาย์รอดวัดคลองเขื่อนนะพี่นะวัดคลองเขื่อนนะผมขอ500 บาทต่อมาเป็นพุทธชินสี พุทธชินสีวัดบวรนะ2440นะเนื้อทองแดงฮะเก่าๆสวยๆเลยพี่นี่ โหยันยานเลยพี่เป็นรูปใบโพนะพี่นะ นี่สวยๆเดิมๆเลย นี่สวยๆเก่าๆแล้วพระพุทธชินสี2440นะพี่นะนี่ งานสมโภชเมื่อเสด็จกลับจากยุโรปนะฮะนี่ สวยๆเลย พุทธชินสีนะผมขอ400 บาทนะ400 บาทและวันนี้มา3 องค์ 1,000 บาทนะฮะเป็นหลวงพ่อเดิมนะวัดหนองโพนะ เก่าๆสวยๆเลยนะโอ้โหเชื่อมหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ นี่ สวยๆเดิมๆเลยนะฮะหนังสือตรงดอกจันโค้งยันห้า ก็สวยๆเลยพี่นี่นะฮะขอบปิ้นๆเลยนะขอบปิ้นๆกันเลย โอ้ยขออภัยนะพี่นะไม่ นี่หลวงพ่อเดิม วัดหนองโพนะผมขอ400 บาทต่อมาเป็นเหรียญพระแก้วมรกตนะพระแก้วมรกตวัดพระศรี นะ2475นะเนื้อกะไหลทองนะพี่นะนี่กะไหลทองสวยๆเดิมๆเลยนะพี่นะ สวยๆเดิมๆกันเลย นี่2475หูเชื่อมห่วงเชื่อมนะฮะ วัดพระศรีรัตนศาสดารามนะฮะ นี่เก่าๆสวยๆแล้วเหรียญพระแก้วมรกตนะพี่นะผมขอ400 บาทนะฮะ400 บาทต่อมาเป็นหลวงพ่อเงินนะฮะหลวงพ่อเงินนะฮะเก่าๆสวยๆเลยพี่นี่เนื้อทองแดงหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะ นี่สวยๆเดิมๆกันเลยพี่สวยๆเดิมๆไปเป็นรุ่นสุดท้ายนะปี18นะพี่นะ สวยๆเลยนี่พี่หูปิ้นๆเลยนะพี่นะหูปิ้นๆกันเลย ดูขอบตัดนี่ชัดๆคมๆเลยพี่ดู สวยๆเดิมๆหลวงพ่อเงินรุ่นสุดท้าย400 บาทพี่400 บาทต่อมาเป็นหลวงปู่โต๊ะ วัดประดู่ชิมพีออกวัดศรีขันปี23นะพี่นะออกวัดศรีขันปี23สวยๆเก่าๆเลยเนี่ย สวยๆเก่าๆเดิมๆกันเลยนะพี่นะนี่ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะพี่นะนี่ ออกวัดศรีขันสวยๆเลยพี่สวยๆเลย เก่าๆเดิมๆเลยนะผมขอ400 บาท3องค์ 1,000 บาทพี่3องค์ 1,000 บาทตอนนี้หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมพี่ หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนี่เก่าๆสวยๆทองแดงกระไหลทองนะอายุ77ปี2484นะเก่าๆสวยๆเลยขอบกระบอกพี่ ดูหลังสวยๆเลยพี่ลาภผลพูนทวีขอบปิ้นๆเลย ขอบปิ้นๆเลยเก่าๆสวยๆเลยนะนี่ หลวงพ่อคงวัดบางพร้อมก็400 บาทพี่400 บาทต่อมาเป็นเหรียญใบขี้เหล็กหลวงปู่แพ้วปาวโล เหรียญใบขี้เหล็กหลวงปู่แพ้วปาวโล นี่สวยๆเลยอันนี้น่าจะมีต่อโค้ด เก่าๆสวยๆเลยพี่ดูนี่ ปี47นะฮะรุ่นพิเศษวัดกำแพงแสนนะจะปลอดภัย นี่หลวงปู่แพ้วปาวโลนะสวยๆเดิมๆเลยนะพี่นะนี่สวยๆเก่าๆเลยพี่ ขอ400 บาทพี่ต่อมาหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาตินะไปเหรียญหลวงพ่อกลั่นเสมาหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาติ2469สวยๆเดิมๆเนื้อทองแดงนะฮะเก่าๆสวยๆเลยพี่ดู เก่าๆสวยๆก็เลยนะนี่เป็นพิมพ์เสี้ยนตองแล้วพี่นะเป็นพิมพ์เสี้ยนตองนะโห นี่เอาเก่าสวยๆเลยพี่นะนี่พิมพ์เสี้ยนตองนะผมขอ400 บาทครับ ต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อพานนะหลวงพ่อพานวัดโป่งกระสังนะฮะรุ่นหนึ่งนะหลวงพ่อพานวัดโป่งกระสังรุ่นหนึ่งเก่าๆสวยๆเลยพี่ เก่าๆสวยๆเดิมๆกันเลยนะนี่ ขอบตัดคมๆกันเลยนะพี่ปี19นะพี่นะ หูปิ้นๆเลยนะเนื้อทองแดง สวยๆเดิมๆเลยนะนี่ผมขอ400 บาทนะวันนี้มา400 บาท3องค์ 1,000 บาทนะต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อหนูอชิโตและหลวงพ่อหนูอชิโตฮะเก่าๆสวยๆเลยนะนี่ เนื้อทองแดงนะพี่นะ นี่หลวงพ่อหนูอชิโต สวยๆเดิมๆเลยหลังยันห้านะ วัดตโนดนะพี่นะนี่วัดตโนด2470หลวงพ่อหนูอชิโตนะ400 บาทพี่400 บาทต่อมาชินราชอินโดจีนวัดทัศ2485นะ ชินราชอินโดจีนนะฮะนี่เก่าๆสวยๆเลยพี่นี่ เก่าๆสวยๆเดิมๆนะฮะตอก2โค้ดนะพี่นะนี่ตอก2โค้ด สวยๆเลยนี่พี่ชินราชอินโดจีน นี่ สวยๆเดิมๆกันเลย นี่ผมขอ400 บาทพี่400 บาทต่อมาเป็นเหรียญโบสถ์ลั่นนะเหรียญสองพี่น้องหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญนะพี่นะนี่เก่าๆสวยๆเลยนะ นี่ หลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญนี่เหรียญสองพี่น้องนะหรือเหรียญโบสถ์ลั่นนะฮะเนื้อแดงลมดำนะเก่าๆสวยๆเลยพี่ นี่เก่าๆสวยๆเลยนะดูขอบตัดพี่ นี่ สวยๆเดิมๆเลย โหปิ้นๆกันเลยทีเดียวนะนี่ เหรียญโบสถ์ลั่นสองพี่น้องนะพี่นะนี่สองพี่น้องนะ เก่าๆสวยๆเลยนะ400 บาทพี่400 บาทต่อมาเป็นเจริญพรบนหลวงพ่อทิมวัดละหารไร่ นะฮะต่อโค้ดเลข9ปี17นี่ฮะสวยหลวงพ่อทิม อิสริโกนะปี17เก่าๆสวยๆเลยเจริญพรบนนะพี่นะ59 ปีต่อโค้ดที่สังกติ ดูขอบตัดนะพี่นะนี่ด้านหลังฮะ ละหารไร่ระยองนะฮะเก่าๆสวยๆหูปิ้นๆเลยพี่หูปิ้นๆเลยดูขอบนะ ขอบตัดสวยๆเลยพี่นี่400 บาทพี่400 บาทต่อมาเป็นหลวงพ่อสงฆ์เจ้าฟ้าสาราลอยนะหลวงพ่อสงฆ์นะนี่วัดเจ้าฟ้าสาราลอย ปี05นี่เก่าๆสวยๆเลยพี่นี่ เก่าๆสวยๆเดิมๆกันเลยนะพี่นะนี่วัดเจ้าฟ้าสาราลอยปี05หลังยัน5สวยๆเลยพี่หลวงพ่อสงฆ์นะ หลวงพ่อสงฆ์นะ วัดเจ้าฟ้าสาราลอยผมขอ400 บาทนะพี่400 บาทต่อมาลงเป็นหลวง <coughs> ปู่สุขวัดป่าคลองมะขามเท่านะฮะ2466นะฮะนี่หลวงปู่สุขวัดป่าคลองมะขามเท่า2466กะไหลทองสวยๆเดิมๆเลยพี่ เอ้ย นะทองแดงกะไหลทองพี่ ทองแดงกะไหลทองเก่าๆสวยๆเลยพี่เนี่ยขอบกระบอกนะพี่นะ ขอบกระบอกสวยๆเดิมๆด้วยไข่ปลาคมๆหูเชื่อมห่วงเชื่อมนะพี่นะหูเชื่อมห่วงเชื่อมวันนี้มาเข้ารายการด้วยนะคะ มาเข้ารายการด้วยนะ400 บาทนะองค์ละ400 บาท3องค์ 1,000 บาทนะพี่นะต่อมาเป็นเหรียญคุกเข่านะเป็นเหรียญคุกเข่า หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะนี่ ปี17นี่เหรียญคุกเข่าหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะเก่าๆสวยๆเลยพี่ เก่าๆสวยๆเดิมๆกันเลยนี่ หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะ เนื้อทองแดงนะเป็นเหรียญคุกเข่านะพี่นี่ไป96นะนี่96สวยๆเลยพี่96นะเลข96อยู่ในยันนะพี่นะนี่นะนี่สวยๆเดิมๆเหรียญคุกเข่าก็400 บาทนะ400 บาทต่อมาเป็นเหรียญฉลุหลวงพ่อทิมนะออกวัด แม่น้ำคูเก่านะพี่นะ ออกวัดแม่น้ำคูเก่านะนี่เหรียญฉลุหลวงพ่อทิม อิสริโกนี่เก่าๆสวยๆเลยพี่เหรียญฉลุ รุ่นอรหันต์สัมพุทโธนะพี่นะวัดออกแม่น้ำคูเก่านะนี่เหรียญรุ่นนี้จะดังมากเลยนะพี่นะดังๆอะไรนะ สวยๆเดิมๆเลยนะนี่ผมขอ400 บาทพอพี่400 บาทเนาะ โอ้ยขออภัยด้วยนะครับไม่ค่อยสบายพี่ ต่อมาเป็นเหรียญเสมานะเสมาหลังสิงห์หลวงพ่อหอมวัดชากหมากปี17นะพี่นะ เสมาหลังสิงห์ นี่ หลวงพ่อหอมวัดชากหมากเก่าๆสวยๆเลยพี่ เนื้อทองแดงนะนี่เสมาหลังสิงห์หลวงพ่อหอมวัดชากหมาก สวยๆเดิมๆกันเลยพี่ในปี17ระยองแล้วพี่นะนี่ สวยๆเก่าๆเลยพี่เสมาหลังสิงห์ หลวงพ่อหอมวัดชากหมากสวยๆเดิมๆเลยก็400 บาทพี่ต่อมาเป็นหลวงพ่อแช่ม วัดนายางครับหลวงพ่อแช่ม หลวงพ่อแช่มวัดนายางนะพี่นะ เก่าๆสวยๆเลยพี่2473อุ้ยขอไป หลวงพ่อแช่มวัดนายาง2473นะสวยๆเดิมๆเลยพี่นี่สวยๆเดิมๆเลยนะ เก่าๆเดิมๆกันเลยหลวงพ่อแช่มวัดนายาง2473ดูเหรียญสวยเลยนะเหรียญนี้นะหูเชื่อมห่วงเชื่อมนะ เป็นเหรียญสวยๆเลยนะหลวงพ่อแช่มวัดนายางนะนี่ค่า400 บาทเช่นกันพี่400 บาทเช่นกันต่อมาเป็นเหรียญหลวงปู่ศรี หลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำบุญนาคปี14นะฮะนี่เหรียญกระดุมหลวงปู่ศรีนะวัดเขาถ้ำบุญนาคสวยๆดูหูนะพี่นะ ดูห่วงดูหูนะดูหูนะพี่นะนี่สวยๆเดิมๆกันเลย นี่ฮะปี14เก่าๆสวยๆเลยพี่ นี่ หลวงปู่ศรีนะผมขอ400 บาทพี่400 บาทต่อมาเป็นหลวงพ่อพุ่มวัดบางโคนะหลวงพ่อพุ่มวัดบางโค2477ยันไม่จรดทองแดงกระไหลทองนะพี่นะหูเชื่อมนะพี่นะนี่เก่าๆสวยๆเลยพี่ ดูนะเป็นเหรียญสวยๆเลยนะนี่ขอบกระบอก สวยๆเดิมๆเลยนี่พี่ดูยันนะนี่ยันไม่จรดนะพี่นะ ทองแดงกระไหลทองหูเชื่อมห่วงเชื่อมหลวงพ่อพุ่มวัดบางโค พุ่มวัดบางโคนี่ผมขอ400 บาทพี่400 บาทต่อมาเป็น หลวงพ่ออินวัดโบสถ์นะหลวงพ่ออินวัดโบสถ์2496พิมพ์สี่เหลี่ยมนะพี่นะนี่ หลวงพ่ออินวัดโบสถ์ เก่าๆสวยๆเลยพี่นี่ดูหูนะนี่ เก่าๆสวยๆเลยหลวงพ่ออินวัดโบสถ์นะพี่นะ ดูขอบตัดนี่คมๆชัดๆเลยนี่วัดโบสถ์ยันสี่นะพี่นะนี่สวยๆเลยพี่ ขออภัยด้วยนะพี่นะขออภัยด้วยเลยเก่าๆสวยๆเลยพวกขอ400 บาทพี่400 บาทต่อมาเป็นเหรียญจักรเพชร เป็นเหรียญจักรเพชรเท้ามหาพรหมนะพี่นะวัดดอนยานนาวาปี08เนื้อทองฝาบาท เก่าๆสวยๆเลยวันนี้มาเข้าร่วมรายการด้วยนะพี่นะเข้าร่วมรายการด้วย400 บาทพี่400 บาททุกองค์เลยนะพี่นะวันนี้ ทุกองค์เลย400 บาทนะพี่นะ3องค์ 1,000 บาทนะถ้ารับ3องค์เอาไปเลย 1,000 บาทพี่ เก่าๆสวยๆเลยนะนี่เป็นเหรียญสวยๆเลยนะเหรียญ จากเพชรเท้ามหาพรหมแล้วผมขอ400 บาทพี่400 บาทต่อมาเป็นเหรียญปู่เอี่ยมวัดหนังนะ2467หลังยัน4เนื้อทองแดง นี่ฮะสวยๆเลยพี่หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะพี่นะหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังเนี่ยเก่าๆสวยๆเลย นี่สวยๆเดิมๆเลยพี่นี่ยัน4นะ2 4 6 7สวยๆเก่าๆเลยนะพี่นะนี่หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะขอ400 บาท ต่อมานะฮะเป็นพญาเต่าเรือนนะพญาเต่าเรือนหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะฮะรุ่นสุขใจพี่ สวยๆเลยนี่รุ่นสุขใจหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะฮะเก่าๆสวยๆดูหูนี่ สวยๆเดิมๆตอก2โค้ดนะพี่นะนี่ซ้ายขวา นี่ขอบตัดพี่ สวยๆเลยดูเลย ดูหางดูขานะพี่นะนี่ สวยๆเก่าๆเลยนะ หลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะพญาเต่าเรือนนะก็400 บาทเช่นกันพี่ ต่อมาเป็นหลวงพ่ออีวัดสัตหีบหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะทองแดงกระไหลทอง สวยๆเดิมๆเลยหูเชื่อมห่วงเชื่อมนะหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนี่ ขีดที่ต่อเต่าไว้พี่มาที่แขนเนาะสวยๆเดิมๆเลยนะนี่ ขอบกระบอกนะ2473นะฮะนี่ ยันสวยๆหนังสือคมชัดขอบคมๆกันเลย เก่าๆสวยๆกันเลยพี่ ขอบกระบอกนะหลวงพ่ออีวัดสัตหีบก็400 บาทเช่นกัน ต่อมาเป็นรูปหล่อหลวงพ่อรุ่งนะฮะรูปหล่อหลวงพ่อรุ่ง วัดบางแหวนนะ สวยๆเลย มีกิ่งด้วยนะพี่นะหลวงพ่อรุ่งนี่ สวยๆเดิมๆเลยเขาเหล็กนะพี่นะนี่ หลวงพ่อรุ่งนะฮะ วัดบางแหวนนะเก่าๆสวยๆเลยพี่ดู รูปหล่อหลวงพ่อรุ่ง สวยๆเดิมๆเลยนะพี่นะนี่รูปหล่อหลวงพ่อรุ่งวัดบางแหวน400 บาทเช่นกันพี่ ต่อมาฮะต่อมาเป็นหลวงพ่อนาย วัดบ้านแจ้งนี่ หลวงพ่อนายวัดบ้านแจ้งเก่าๆสวยๆเลยอยุธยา โหเชื่อมห่วงเชื่อมนะพี่นะนี่หลวงพ่อนาย วัดบ้านแจ้ง ขอบตัดคมๆขอบตัดเดิมๆกันเลยพี่ดูยันหลัง นี่เป็นยันโบราณเลยนะพี่นะยันโบราณสวยๆเก่าๆเลยนะหลวงพ่อนายวัดบ้านแจ้งนะพี่นะวันนี้มา400 บาทเช่นกันพี่400 บาทนะฮะต่อมาเป็นหลวง พ่อแพรวัดพิกุลทองนะฮะ รุ่นแรกฮะเนื้อทองแดง ปี02นะพี่นะนี่ สวยๆเลยเป็นเหรียญสวยๆเลยดูหน้าตาหลวงพ่อ คมชัดกันเลยทีเดียว นี่ ขอบตัดนี่แบบเดิมๆนะวัดพิกุลทองพี่สวยๆเดิมๆเลยนี่ สวยๆเดิมๆกันเลยนะ วัดพิกุลทองนะพี่นะนี่ สวยๆเดิมๆเลยขอ400 บาทแล้วหลวงพ่อแพรนะพี่นะต่อมาเป็นหลวง พ่อตู้ หลวงพ่อตู้ วัดศรีสะช้างนะฮะปี12นะนี่ เก่าๆสวยๆหลวงพ่อตู้กระไหลทองนะพี่นะนี่เส้นให้เต็มเลี่ยนไปหมดนะไม่รู้เส้นอะไรบ้างพี่ขี่ เส้นเยอะมากเลยหลวงพ่อนี่ เส้นขนแมวเส้นอะไรวิ่งเต็มเลยพี่ดู นี่ ปี2512นะ24มกราเหรียญสวยๆเลยนะนี่ เก่าๆเดิมๆนะฮะเส้นเซียนวิ่งเต็มเหรียญกันไปหมดแล้วนะหลวงพ่อตู้วัดศรีสะช้างนะผมขอ400 บาทที่ต่อมาเป็นหลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือนะ สวยๆเดิมๆเลย หน้าแก่ยันหยิกนะหลวงพ่อรุ่งเลยนะ ทองแดงกะไหลทองนะหลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือนะเก่าๆสวยๆเลยพี่2484นะฮะนี่สวยๆเดิมๆเลย เก่าๆสวยๆเลยพี่นี่นะผมขอ400 บาทพี่ต่อมาเป็นเหรียญป้องอ้อยหลวงพ่อเพิ่มวัดกลางบางแก้วพี่เหรียญป้องอ้อยหลวงพ่อเพิ่มวัดกลางบางแก้วนะฮะนี่สวยเดิมๆเลยนะ ดูหน้าดูตาพี่สวยๆเก่าๆกันเลยนะพี่นะนี่สวยๆเก่าๆกันเลยนะ สวยๆเดิมๆกันเลยนะนี่ปี18นะหลวงพ่อเพิ่มเหรียญป้องอ้อยวัดกลางบางแก้วนะเก่าๆสวยๆแบบนี้นะก็400 บาทเช่นกันนะพี่นะ ดูให้ชอบนะพี่นะดูให้ชอบดูให้ใช่ก่อนนะพี่นะนี่ดูถูกใจองค์ไหนทักมาบิดกับเราได้เลยนะครับวันนี้400 บาท3เหรียญ 1,000 บาทนะ3รายการ 1,000 บาทเลยพี่ส่งฟรีเหมือนเดิมครับพี่ส่งฟรีนะเก็บปลายทางเหมือนเดิมนะหรือจะโอนก็ได้นะพี่นะ ก่อนจะจากกันไปนะพี่ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะพี่นะฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไปด้วยนะครับเพื่อไม่พลาด EP ต่อๆไปนะและเพื่อเป็นกำลังใจให้ร้านเฮงด้วยนะครับ วันนี้ร้านเฮงลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ